สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูผัดเผ็ดกระทิงค่ะ อันนี้เนื้อกระทิงนะคะ ของแท้ค่ะ สแกนดิเนเวียนนะคะ อันนี้หากินยากอยู่ค่ะ ไม่ได้มีบ่อยๆ อันนี้เราจะผัดเผ็ดใส่เครื่องแกงนะคะ อันนี้เครื่องแกงค่ะ แล้วก็เราไม่มีเม็ดพริกไทยนะคะ เราจะใช้พริกหยวก แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสหอยนางรม น้ำมันสำหรับผัดค่ะ แล้วก็ตามชอบค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมถ้ามีเหยาะไปนิดนึง แล้วก็ใบโหระพาค่ะ เพิ่มกลิ่นนิดนึงค่ะ เพราะผักชูรสหายากอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูผัดกระทิงกันเลยนะคะว่าทำอย่างไร ไปดูวิธีทำค่ะ วิธีผัดกันเลยนะคะ ก็ใส่น้ำมันค่ะ เหมือนเดิม คั่วพริกแกง เราก็คั่วพริกแกงนะคะ อืม คั่วพริกแกงจ้า ค่ะ พริกแกงเริ่มหอมแล้วค่ะ อืม หอมมากเลย เราจะใส่เนื้อกระทิงลงไปนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อืม โอ้อืม หอมมากเลยค่ะ ไม่ได้กินหลายสิบปีแล้วค่ะเนื้อกระทิงเนี่ย โห หอมน่าทานมากเลยค่ะ คั่วให้สุกนะคะ แห้งๆ แต่เราชอบน้ำขลุกขลิกนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ หอมมากเลย อันนี้สารภาพเลยนะคะ หลายสิบปีแล้วค่ะ ไม่ ไม่เคยได้กิน เคยได้กินเนื้อกระทิงสมัยเด็กๆค่ะ อืม หอมมากเลยค่ะ คั่วอีกสักพักก็จะใช้ได้แล้วค่ะ หอมมากๆเลย สุกได้ที่แล้วค่ะ เรามาปรุงเครื่องกันนะคะ ไม่ใส่เยอะค่ะ เพราะว่าเครื่องแกงเราก็เค็มอยู่แล้ว หนึ่งช้อนพอ อันนี้แล้วแต่ชอบค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ อืม น่าทานมากๆเลย หอม เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ อันนี้ตักไว้ชิม นี่ชิมนะคะ อืม รสชาติพอดีเลย อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อนุ่มๆ ตอนนี้อร่อยแล้วค่ะ เราใส่ใบมะกรูดที่ฉีกนะคะ เราฉีกเอาค่ะ ไม่หั่นค่ะ เดี๋ยวมันติดซอกฟัน อืม น่าทานมากๆเลย คลุกคลิก ช่วงนี้เราใช้ไฟอ่อนแล้วค่ะ เพราะว่าเนื้อกระทิงของเราสุกแล้วค่ะ แล้วก็เราก็ปิดไฟเลยค่ะ เราก็จะตามด้วยพริกหยวกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเมนูผัดเผ็ดกระทิงของเราก็เสร็จพร้อมรับประทานแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามไลค์แชร์คอมเมนต์นะคะ แล้วพบกันเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ